สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้คุณครูผึ้งจะมาแนะนำโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับเวลานะคะเราจะเติมคำตอบกันค่ะก่อนจะไปชมคลิปอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ต่อไปด้วยนะคะที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ด้วยนะคะพร้อมแล้วมาดูกันเลยค่ะ ในหน้าหกสิบเอ็ดข้อสองเติมคำตอบ ข้อหนึ่งต้อมอายุสิบแปดปีนิชาอายุมากกว่าต้อมห้าปีนิชาอายุกี่ปีต้อมอายุสิบแปดปีนิชาอายุมากกว่า ทำไงถึงจะมากคะต้องทำวิธีบวกใช่ไหมคะแล้วก็ถามหาว่านิชาอายุกี่ปีเราก็ต้องนำอะไรคะสิบแปดบวกห้านะคะทำการบวกเลขเลยค่ะ แปดบวกด้วยห้า แปดไว้ในใจ ห้ากลางออกมานับรวมกันแปดแล้ว เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม ใส่ สามทด หนึ่ง หนึ่งไม่มีตัวบวก หนึ่งทดอีกหนึ่งค่ะ หนึ่งบวกหนึ่งนะคะ หนึ่งทดอีกหนึ่งเป็น สองได้ ยี่สิบสาม ข้อหนึ่งตอบนิชาอายุยี่สิบสามปี มาดูข้อสองนะคะแก้วตาใช้เวลาวาดรูปน้อยกว่าออมสินห้านาทีถ้าออมสินใช้เวลาวาดรูปสามสิบสองนาทีแก้วตาใช้เวลาวาดรูปกี่นาทีนะคะ แก้วตาใช้เวลาน้อยกว่าออมสินนะคะถ้าออมสินใช้สามสิบสองนาทีแก้วตาก็ต้องใช้น้อยกว่า น้อยกว่าทำวิธีอะไรคะทำยังไงถึงจะน้อยลงต้องทำวิธีลบนะคะเราก็จะนำสามสิบสองลบด้วยห้า ทำการลบเลขค่ะ สองลบห้าไม่ได้นะคะเพราะมีอยู่สองน้อยกว่านะคะไปขอยืมหลักหน้ามาหนึ่งเป็น สิบสองนะคะ มีอยู่สองขอยืมหลักหน้ามาหนึ่งเป็นสิบสองขอยืมมาจากเลขสามค่ะ สามให้เขาขอยืมไปหนึ่งเหลือ สองทำการลบเลขค่ะสิบสองลบห้า ห้าแล้วนับให้ถึงสิบสอง ห้าแล้วหก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองเหลือเท่าไหร่คะ เจ็ดนะคะสองไม่มีตัวลบไม่ใช่สามแล้วนะคะให้เขาขอยืมไปแล้วนะคะเป็นสองแล้วนะคะสองไม่มีตัวลบยกลงมาค่ะตั้งไว้เป็นผลลัพธ์หลักสิบ ตอบยี่สิบเจ็ด ข้อสองตอบ แก้วตาใช้เวลาวาดรูป ยี่สิบเจ็ด นาที มาดูข้อสามค่ะ หนูปุ่นใช้เวลาเรียนว่ายน้ำ ยี่สิบ ชั่วโมง พี่ปลาใช้เวลาเรียนว่ายน้ำ สิบหก ชั่วโมง หนูปุ่นใช้เวลาเรียนว่ายน้ำมากกว่าพี่ปลา กี่ชั่วโมงนะคะ หนูปุ่นใช้เวลา ยี่สิบ ชั่วโมง พี่ปลาใช้ สิบหก ชั่วโมง ถามว่าหนูปุ่นใช้เวลามากกว่าพี่ปลาเท่าไหร่ นะคะ ก็ต้องทำวิธีลบนะคะ เราก็จะนำ ยี่สิบ ลบ สิบหก ทำการลบเลขนะคะ ศูนย์ลบหกไม่ได้ มีอยู่ศูนย์ ขอยืมหลักหน้ามาหนึ่งเป็น สิบ สอง ให้เขาขอยืมไปหนึ่งเหลือ หนึ่ง ทำการลบเลขนะคะ สิบลบหก หกแล้วนับให้ถึงสิบค่ะ หกแล้ว เจ็ด แปด เก้า สิบ เหลือ สี่นะคะ ต่อไป ทำการลบในหลักสิบค่ะ หนึ่งลบหนึ่งเหลือศูนย์ ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ ด้านหน้าก็จะได้ สี่ ข้อสามตอบ หนูปุ่นใช้เวลาเรียนว่ายน้ำมากกว่าพี่ปลา สี่ชั่วโมง ข้อสี่ กวิน ซ้อมดนตรี สี่สิบห้า นาที กวินใช้เวลาซ้อมดนตรีน้อยกว่าเล่นฟุตบอล สิบห้า นาที กวินเล่นฟุตบอลกี่นาทีนะคะ ซ้อมดนตรี สี่สิบห้า นาที ซ้อมดนตรีน้อยกว่าเล่นฟุตบอล แสดงว่าใช้เวลาในการเล่นฟุตบอลมากกว่าใช่ไหมคะ แล้วถามหาว่ากวินเล่นฟุตบอลกี่นาทีมากกว่าต้องทำวิธีอะไรคะถึงจะมากขึ้น ทำวิธีบวกนะคะ ก็ต้องนำอะไรคะ สี่สิบห้า บวก สิบห้า ทำการบวกเลขค่ะ ห้า บวกด้วย ห้า ห้า ไว้ในใจ ห้า กลางออกมา นับรวมกัน ห้า แล้ว หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ใส่ ศูนย์ ทด หนึ่ง นะคะ ต่อไป สี่ บวกด้วย หนึ่ง สี่ ไว้ในใจ หนึ่ง กลางออกมานับรวมกัน สี่ แล้ว ห้า ห้า ทดอีก หนึ่ง เป็น หก นะคะ ได้ หกสิบ ข้อสี่ตอบกวินเล่นฟุตบอลหกสิบนาที มาดูข้อห้าค่ะหน่อยเริ่มทำการบ้านเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา และทำการบ้านเสร็จเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีหน่อยใช้เวลาทำการบ้านกี่นาที นะคะ ใช้เวลาทำการบ้านกี่นาทีเราก็ต้องนำเวลาที่ทำการบ้านเสร็จก็คือ สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีตั้งแล้วก็ลบด้วยเวลาที่เริ่มทำการบ้านนะคะก็คือ สิบเจ็ดนาฬิกา ค่ะ เราจะเขียนหน่วยเป็นนาฬิกากับนาทีนะคะเวลาที่ทำการบ้านเสร็จก็คือ สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีลบด้วยเวลาที่เริ่มทำนะคะ สิบเจ็ดนาฬิกาหน่วยนาทีไม่ไม่มีก็เขียนแทนด้วยศูนย์ ศูนย์นะคะทำการลบเลขค่ะศูนย์ลบศูนย์เหลือ ศูนย์ สี่ลบศูนย์เหลือ สี่ เจ็ดลบเจ็ดเหลือ ศูนย์ หนึ่งลบหนึ่งเหลือ ศูนย์นะคะได้ศูนย์นาฬิกาสี่สิบนาทีหรือว่าตอบว่าสี่สิบนาทีนั่นเองนะคะ ข้อห้าตอบหน่อยใช้เวลาทำการบ้านสี่สิบนาที มาดูข้อหกค่ะจิรายุเดินทางไปบ้านคุณยายใช้เวลาสามชั่วโมงถ้าจิรายุเริ่มออกเดินทางเวลาแปดนาฬิกาจิรายุจะถึงบ้านคุณยายเวลาใด นะคะใช้เวลาเดินทางสามชั่วโมงเริ่มออกเดินทางตั้งแต่แปดนาฬิกาพอตอนไปถึง เวลาก็จะต้องเดินไปเพิ่มมากขึ้นใช่ไหมคะทำยังไงถึงจะเพิ่มขึ้นคะ ต้องทำวิธี บวกนะคะเราก็จะนำสามบวกด้วยแปดค่ะ ทำการบวกเลขนะคะสามบวกด้วยแปดอะไรมากกว่ากันคะ แปดเอาแปดไว้ในใจ สามกลางออกมานับรวมกันแปดแล้ว เก้า สิบ สิบเอ็ดนะคะสามบวกแปดได้ สิบเอ็ด ข้อหกก็จะตอบว่าจิรายุจะถึงบ้านคุณยายเวลา สิบเอ็ดนาฬิกา เป็นยังไงบ้างคะ โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับเวลา ไม่ยากใช่ไหมคะ แล้วมาพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ
Another time.